ช่วง Recommend by โยธิน
ที่นี่เขาคุยกันบอกว่าเป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็คือกล้วยนะฮะรวมทั้งเกี๊ยวปลาที่เขาทำเองหลังร้านนี่แหละครับ แล้วก็มีคนมาอุดหนุนกันมากมาย ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเปิดมาเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะฮะอืมก็แน่นอนฮะรสชาติอร่อยถูกปากอยู่แล้วครับตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านนะฮะเป็นที่มาที่ไปเรื่องของก๋วยเตี๋ยวแป๊ะหงอกเฮียมีอะไรแนะนำวันนี้ที่ร้าน
ครับ โอ้วันนี้มีแนะนำก็ที่ลูกค้าชอบมาทานก็เกาเหลาเกี๊ยวปลาเย็นตาโฟครับ
ขึ้นชื่อที่เรื่องอะไรฮะที่นี่
เรื่องน้ำซุปครับ
น้ำซุปด้วยฮะแล้วก็น้ำซอสด้วยนะฮะ
น้ำซอส ครับ
น้ำซุปแน่นอนเราต้มเองแน่นอน
ครับผม
และน้ำซอสล่ะทำเองด้วย
น้ำซอสปรุงรสเอาเองครับ
ร้านเฮียขายมากี่ปีแล้วที่เนี่ย
ประมาณหกสิบปีแล้วครับ
หกสิบปีโอ้โห
ครับ รุ่นที่สามแล้วครับ
รุ่นที่หนึ่งเป็นรุ่นอากง
รุ่นเตี่ย
รุ่นเตี่ยรุ่นที่สองนะฮะ
รุ่นพี่สาว
พี่สาวก็คือนั่งอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เป็นคนเก็บตังค์เนี่ยนะฮะถุงเงินใหญ่แล้วก็รุ่นเรารุ่นเฮียเป็นรุ่นที่สาม
ครับ รุ่นที่สาม
รุ่นที่สามทีนี้ทำไมต้องชื่อก๋วยเตี๋ยวแป๊ะหงอก
เออ ก็บ้านผมหงอกกันทุกคนครับ
ฮะเหรอฮะ
ครับ แล้วคุณพ่อกับผมหงอกก็เลย
อ๋อ
คนแถวนี้เขาเรียกแป๊ะหงอกแป๊ะหงอกกัน
แป๊ะหงอก
ก็เลยเป็นชื่อร้านมาว่าแป๊ะหงอก
เราอยู่ที่นี่กันมาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก็มีร้านเยอะแยะมากมายทำไมคนจะต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเราเพราะอะไร
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องสินวัตถุดิบเราจะทำเองครับ
ทำอะไรบ้างฮะลูกชิ้นปลาคือกล้วย
เช่นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งคือกล้วยครับ
เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา
แล้วอะไรอีกฮะลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งครับ
ทำเองหมดเลย
ครับผม ครับ
ลูกชิ้นปลาทำมาจากอะไรฮะเนื้อปลา
ปลาอินทรีครับ
เนื้อปลาอินทรี
อินทรีล้วนๆ
แล้วหือกล้วยล่ะครับ
ตัวเดียวกันครับ
ผมชอบหมูสับของที่ร้านคือเวลาไปสั่งที่อื่นหมูสับจะมาเป็นแบบเล็กๆที่ร้านนี่จะปั้นเป็นก้อนชิ้นใหญ่ๆเพราะอะไรอยากให้คนได้สัมผัสกับเนื้อสัมผัสกับเนื้อหมูที่มันเต็มคำ
ปั้นเป็นก้อนครับ มันเป็นคำครับ
อร่อยอร่อย
อร่อย
ฮะขอชิมก่อนนะฮะมีสาขาอื่นไหมครับหรือที่นี่ที่เดียว
ไม่มีขายที่เดียวเลยครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
ราคาขายชามเท่าไหร่ฮะอย่างนี้
สี่สิบบาทครับ
แล้วถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปไม่ใช่เกาเหลา
ทุกอย่าง สี่สิบบาทหมดครับ
ทุกอย่างสี่สิบบาทหมด
ราคาเดียวกัน
นี่คือสิ่งที่เราพาคุณผู้ชมมาแนะนำนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแป๊ะหงอกมีทั้งเป็นลูกชิ้นปลานะฮะซึ่งทางเฮียบอกว่าทำเองทุกอย่างแล้วก็รับประกันคุณภาพและผมเองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าทานที่นี่มาสามสิบปีผมเองก็เป็นแฟนประจำของที่นี่เช่นกันนะฮะถ้าคุณผู้ชมสะดวกที่จะมารับประทานและมาไม่ถูกก็โทรศัพท์มาสอบถามเส้นทางข้างล่างนี้นะฮะที่เบอร์ที่เราให้ไว้วันนี้ต้องขอบพระคุณนะฮะเฮียเป็นอย่างมากที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ขอบพระคุณครับเฮียสวัสดีครับ
ครับ
สัปดาห์หน้าพบกับร้านข้าวกับแกงบายตุ๊ก หรืออีกฉายาหนึ่งที่เรียกว่าเจ๊ตุ๊กข้าวกล่องไฮโซ ย่านพระรามสาม ที่เมนูหลากหลายกว่า ห้าสิบ รายการให้ได้เลือกชิม เมนูแนะนำเมนูเด็ดก็คือข้าวผัดปลาทู น้ำพริกปลาย่าง ข้าวหมูเค็ม ปลาดุกฟูผัดพริกขิง และขนมจีนแกงเขียวหวาน ซึ่งทุกเมนูถูกการันตีรสชาติจากเจ๊ตุ๊ก และเจ๊ตุ๊กจะเป็นคนชิมทุกครั้งก่อนที่จะถึงมือลูกค้า และร่วมพูดคุยถึงวันวานก่อนจะเป็นร้านข้าวกับแกงบายตุ๊กในทุกวันนี้ ติดตามกันให้ได้นะคะ สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ